หนุมานชาญศักดาคุณพานอน คอยแฝงกายบทพจรมาถึงตำหนักใหญ่ รู้ว่าไม่ราบนอนหลับไหล อยู่บนแผ่นที จึงสำแดงแพลงฤทธีที่บัญชรชัย บุกเข้าไป ในปราสาทของอักสุรา พญาไม่ยปราบอสุรา เห็นหนุมานชาญศักดา นั้นกล้าแข็ง เข้ารบรุดยุดแยงไม่หนีนา ให้อ่อนกำลังวังชา ระอาใจ จึงออกอุบายปราศัยว่าเหวยเฮ้ยไอ้กระบี่ ถ้าแม้เจ้าเรืองฤทธี มีเดชา จงไปยุทธนากันที่ป่าท้ายบาดาล เอาต้นตาลสามต้นมาประบิดกลางกระบอง แล้วประลองฤทธี ผลัดกันตีคนละสามครั้ง จะได้รู้ว่าใครจะดีมีกำลังมากกว่ากัน ว่าพลางทางก่อนจะลั่นไปยังท้ายดงตาล
เจอกันอีกยกหนึ่งเจอกันอีกยกหนึ่ง ขุนหมุนมาทางนี้หน่อยนึงหมุนมา หมุนมาวนน่ะ เจอกันอีกรอบหนึ่งแล้วก็ถึงจะม้วนตัวไปเจอกระทืบเท้าเม เออ นั่นแหละแล้วก็ถึงจะวนตัวไป เมมังสิแชมป์กับเอ็มอ่ะ เออ